ดอกใหญ่เลยค่ะ <laughs> ดอกใหญ่กว่าหน้ากว่าหัวอีก อันนี้ก็คือต้นบุกยักษ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้หม้อหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกงให้ดูนะคะ ว่าเราจะแกงยังไง ถ้าแกงไม่เป็นนี่คันปากขยเยอเลยนะคะ ค่ะ ไปรับชมการแกงเลยค่ะ อ่านี้เราก็มาตัดเป็นท่อนก่อนนะคะ แล้วก็ยอดมันนี้เราไม่เอาใช่ไหมเนาะเพราะนี่เราไม่เอาเนาะ ยอดเราไม่เอา อ่าอันนี้ก็คุณตาก็ปอก นี่ค่ะ วิธีการปอกก็คือ เอาเปลือกออก ฝานเปลือกออก เปลือกกินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะก็ปอกไปเรื่อยๆนะคะ อ่า นี่แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็มาเอาเป็นท่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาปอกจนหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการต้มกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือให้คุณตาปอกให้เสร็จก่อนเลยค่ะ คุณตาปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต้มให้ดูนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้าง จ้า ค่ะ นี่หลังจากที่เราตัดเป็นท่อนๆแล้วนะคะ เราก็มาผ่าค่ะ มาผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้ต้มง่ายๆ จะได้เปื่อยไวๆค่ะ ถ้าเราต้มไม่เปื่อยโอกาสคันจะมีสูงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งเตากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาต้นบุกที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาต้มค่ะ นี่ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะต้ม ก่อนที่น้ำจะเดือด เราก็ใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ มะขามเปียกใส่เพื่ออะไรรู้ไหมคะ ใส่เพื่อว่าให้ต้นบุกของเราไม่คันค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ลงไปต้มรวมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ต้มไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วต้นบุกของเราก็จะอ่อนจะยุ่ยลงแล้วก็จะลดความคันลงนะคะ เราก็ลองมาชิมดูนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าให้คันหรือยังก่อนที่จะเอาไปแกงนะคะ เอาไปแกงแบบใส่ปลาร้าก็ได้ ใส่น้ำกะทิก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นบุกที่เราต้มแล้วนะคะ นี่ต้มจนให้มันเละแล้วค่ะ แล้วถึงค่อยเอาไปแกงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแกงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาหลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มลดลดความคันค่ะ แล้วก็มากรองเอาน้ำเก่าออกนะคะ นี่ค่ะ กรองน้ำเก่าออก น้ำที่เราต้มมาค่ะ เอาออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็เราเอาน้ำเปล่าใส่นะคะ แล้วเราก็เอาพริกแกงลงไป พริกแกงลงไปใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปค่ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใส่ลงไปให้ละลาย นี่ค่ะน้ำตาลใส่ลง ใส่ รสดี ใส่รสดีลงไปนิดนึง ค่ะ อันนี้ก็ต้มแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มาใส่เลย อันนี้แกงแบบแกงปลาร้านะคะ ไม่ได้แกงแบบน้ำกะทินะคะ นี่แล้วก็ปรุง น้ำปลาร้าใส่ลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ รอให้สุกให้เดือดนะคะ เพราะว่าเราต้มมาแล้วสุกอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดใส่นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาแกงบุกของเรา นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงบุกของเรา แกงบุกใส่น้ำปลาร้าใส่ปลากระป๋องค่ะ